โอเค สวัสดีครับ กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้ว เดี๋ยวมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่อง รีเลย์สตาร์ทของรถมอเตอร์ไซค์ yamaha mio 125 Amore กันต่อนะครับ GTX <coughs> พอดีสตาร์ทติดบ้าง สตาร์ทไม่ติดบ้างนะครับ เดี๋ยวจะถอดรีเลย์มาดูต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว เดี๋ยวเราจะทำการตรวจสอบ ด้วยการถอดมาดูนะครับ ถอดปลั๊กมาดูนะครับ ถอดปลั๊ก ปลั๊กสายไฟ 6 เส้นเนี่ยนะครับ 1 2 3 4 5 6 เดี๋ยวจะถอดปลั๊ก 4 เส้นนี้ออกมาดูก่อนนะครับ ว่าเมื่อถอดออกมาแล้วมีกระแสไฟเข้ามาหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูก่อนนะครับ ว่า ผมกำลังถอดมาจาก เครื่องยนต์ที่ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่เราจะบันทึกข้อมูลเอาไว้ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดไฟ engine ให้ขึ้นก่อน ไม่เกี่ยวกับไฟเลี้ยวเดี๋ยวปิดไฟเลี้ยวก่อนนะครับ เมื่อเราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ติดบ้างไม่ติดบ้างเดี๋ยวดูคราวนี้ติดไหม อันนี้กระจกจะไม่ได้ไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับ มันแตกถึงเบ้าด้านในนะครับ ต้องเปลี่ยนทั้งแถบทั้งแผงเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนทั้งยกชุดนะครับ ซื้อแต่กระจกมาใส่ไม่ได้ละ ต้องเปลี่ยนยกชุด ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ตังค์ยังไม่ค่อยมีตอนนี้ เดี๋ยวไปหาตังค์ก่อน นี่นะครับ <coughs> จะเห็นว่าเครื่องยนต์ก็ทำงานปกตินะครับ ทีนี้เราจะ อันนี้มันเบาดับเฉย <laughs> ยังไม่ได้ตั้งรอบเครื่องยนต์ให้มันสูงขึ้นนะครับ เนื่องจากคาร์บูเรเตอร์ ชำรุดนะครับ ตั้งรอบเบาไม่ได้ ตั้งเบามากเครื่องยนต์ก็จะดับนะครับ ต้องตั้งเครื่องยนต์ให้สูงหน่อย มาพูดถึงรีเลย์สตาร์ทของ yamaha mio กันต่อครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดมาตรวจสอบสายไฟก่อนนะครับ บางครั้งก็ติด บางครั้งก็ไม่ติดนะครับ เราจะ อะไร อุ้ย แข็งจังเลย ขอไฟหน่อย โอ้ย นี่นะครับ จะต้องกดปลั๊กตรงนี้ลงไปถึงจะดึงปลั๊กออกมาได้ กดปุ่มนี้ลงมา โอ้ย มันแข็งจังเลย โอ้ย เอา ออกมาทางลูกเลยทีนี้ เราจะถอดแค่ปลั๊กอย่างเดียว นี่ครับ รีเลย์สตาร์ท ของ Mio yamaha mio 125 ก็ลำตัวเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยม ใหญ่มากเลย ใหญ่มากกว่ารีเลย์ 87A ในรถยนต์อีกนะครับ เนี่ย ตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวผมจะทำการ โอ้ย บีบไม่ลงว่ะ เอาอะไรมาแทง ทำมือเดียวก็ทำยากนะ เดี๋ยวผมจะหาอะไรมาเขี่ยตรง ไอ้ตะปุ่มล็อกนี่แล้วเพื่อที่จะดึงปลั๊กไฟขึ้นมาก่อนนะครับ หาอะไรมาเขี่ยตรงตะปุ่มล็อกเนี่ย เดี๋ยว นี่ถอดออก มีอะไรมาเขี่ยบ้างเนี่ยวันนี้ไขควงแบนก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน ไม่ได้เอามานะครับ ไขควงแบนอยู่ที่ งานประกอบเครื่องยนต์ Isuzu D-Max นะครับ รออะไรประกอบเลยไม่ได้เอามานะครับ นี่แยง ขึ้นไหม โอ้ทำมือเดียวทำยากกว่า ตัวนี้แข็งมากเลย เขาทำไว้ดีมากเลยนะครับ อย่าง แน่นหนาเลย อุ้ย งั้นก็จะจบวิดีโอไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผม จะถอดปลั๊กนี้ออกมาก่อนนะครับ ไปหาอะไรมางัดเงี้ยงล็อกตรงนี้เพื่อที่จะดึงปลั๊กนี้ออกมาก่อนนะครับ ปลั๊กของรีเลย์สตาร์ทเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมาทำ EP ถัดไปให้ดูนะครับ EP นี้ก็จะจบไว้ที่ รีเลย์สตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ Yamaha Mio ให้เป็น EP 2 ครับ 125 GPX โอเค ก็ค่อยเรียนรู้กันไปนะครับ เรียนทีเดียวไม่ได้หรอก เดี๋ยวจำไม่หมด